สวัสดีครับอยู่กับมิซู SuperPro นะครับ
และโจค่ะมิสเตอร์เอ็มพีนะคะ
วันนี้เราอยู่กับกระบะเชิงพานิชย์กันบ้างนะครับ
ใช่ค่ะ กับรถใช้งานพร้อมทำเงินให้เลยนะคะ กับตัวนี้ค่ะ Triton SingleCab นะคะ ตัวนี้เป็น GL เกียร์ธรรมดา 5 speed ค่ะ
เป็นสีเงินด้วยนะครับคือถ้ารวมค่าสีเรียบร้อยแล้วของรุ่นนี้คันนี้ราคาจะอยู่ที่ 546,000 บาทนะครับนี
ใช่ค่ะ
่
อย่างที่บอกนะ คันนี้ลูกค้าซื้อเป็นเงินสดเลยนะคะ ก็จะเป็นราคาตามนี้แต่ของแถมจุใจพร้อมใช้งานพร้อมสร้างรายได้เลยค่ะ
โอ้โห546ต้องบอกว่าที่ทำแบบนี้คือไม่ต้องจ่ายเพิ่มแล้วนะที่ให้คือให้เต็มแบบนี้เลยนะครับนี่
ใช่ค่ะสุดคุ้มมากๆนะคะ ตัวของแถมก่อนเนาะเราก็จะมีฟิล์มให้รอบคันนะคะ มีตัวกันสาดข้างกระบะ liner ของแท้ แล้วก็นี่เลยค่ะไฮไลท์กับตัวคอกตู้ทึบแบบนี้นะคะ ความสูงของตู้ทึบตัวนี้ก็ 1.8 เมตร แล้วก็ภายในแบบอัดด้วยไม้อัดนะคะก็คือพร้อมใช้งานจริงๆ
ใช่ เป็นความสูงตามที่ลูกค้า request ต้องการมาเลยนะครับนี่ก็ 1.8 เนอะจริงๆมันอาจจะทำบางคนต้องการสูงกว่านี้ก็ยังสามารถทำได้นะที่ 2.1 เมตรเนาะ
ใช่ ใช่แล้วค่ะ
นะครับก็แล้วแต่คนต้องการว่าความสูงเท่าไหร่จัดให้นะครับ
ใช่นอกจากที่ว่าระบุตามการใช้งานแล้วเราก็ต้องดูเหมือนกันว่าที่จอดของเราเนาะว่าหลังคามันสูงแบบพอดีไหมอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถแจ้งมาได้มีหลายแบบ นอกจากแบบตู้ทึบแบบนี้ก็มีแบบคอกซิ่งด้วยนะคะถ้าเป็นการขน
เป็นคอกแบบคอกเปลือยเหมือนคันที่แล้วเรามีส่งคอกเปลือยไปด้วยนะครับอันนั้นเนาะ
หน้าขนของ ใช่ก็สามารถแจ้งเราได้เลยนะคะ จัดให้เต็มที่ค่ะ
ใช่ ซึ่งตัวนี้ตู้ทึบก็แบบโหใช้งานแบบขนของได้สบายอ่ะนอกนั้น option เนี่ยเดี๋ยวพาดูตัวรถกันนิดนึงแล้วกันเนาะว่า option รุ่นนี้มันมีอะไรมาบ้างนะครับ มีตั้งแต่ไฟหน้าซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวไฟฮาโลเจนก็ให้ความสว่างแบบนวลๆตานะครับเป็นสีส้มๆ
ใช่ ใช่ก็คือ ดูแลรักษาง่าย ซ่อมแซมง่ายเนาะเพราะว่าเป็นรถที่เหมือนว่าต้องทำเงินวิ่งทุกวันนะคะ
ใช่นะครับกระจังหน้ากับกันชนต้องบอกว่ารุ่นนี้นะครับอันนี้จะมาเป็นสีออกดำด้านเนาะ
ใช่ก็คือทำให้แบบบันทึกสมบุกสมบันอะไรก็คือเช็ดทำความสะอาดง่ายนั่นเองนะคะ
ก็ ง่าย ใช่นะครับแล้วก็เป็นมิติด้วยนะดูแบบโหมีแฟชั่นอ่ะตัดกัน2สีเลยนะครับเป็นสีเงินกับสีดำด้านกันไปเนาะ
ดูทูโทน ใช่ ค่ะ
แล้วก็ตัวล้อเนี่ยนะครับถ้าเป็นล้อที่มาจากโรงงานเลยก็จะเป็นล้อขนาด 15 นิ้วมาให้นะครับเป็นล้อกระทะนะตัวนี้เนาะก็จะเน้นอย่างที่บอกอันนี้เน้นใช้งานอยู่แล้วไม่ได้อะไรมากนะครับแต่ถ้าใครอยากไปเปลี่ยนก็จัดการเปลี่ยนได้นะครับเพราะถ้าบรรทุกหนักจริงๆแล้วเนี่ย
อ่า
ล้อหลังมันต้องเปลี่ยนด้วย
ใช่มันต้องมีการผ่าล้อเพิ่มเนาะค่ะแต่ถ้าอันเนี้ยถ้าเราบรรทุกแบบทั่วไปปกติเนี่ยของรถเราเนี่ยก็รับน้ำหนักได้แบบ 1-2 ตันอยู่แล้วนะคะ
ใช่ อันนี้ก็ถ้าประมาณนั้นใช้เท่านี้เลยได้นะครับไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้วนะครับ
ใช่ดูแลรักษาง่ายเลย
ใช่กระจกมองข้างนะครับติดตั้งเรียบร้อยนะครับแต่ว่าเป็นแบบแมนนวลหน่อย
ปรับมือนั่นเองนะคะ
ปรับมือเนาะมือจับก็เป็นดำด้านจะเป็นกุญแจแบบกุญแจเหล็กมาให้นะครับแต่มี central lock นะโหรุ่นนี้ก็ยังมี central lock ล็อกปุ๊บข้างนู้นก็ล็อกด้วยโอ้โหนะครับแล้วจุดเด่นของการบรรทุกก็คือมีนี่มีของเกี่ยวข้างๆนะครับด้านข้างนี้มีราว ยาวเลยนะครับไว้มัดเกี่ยวจับได้สบายๆนี่ด้านข้างล็อกมีตัวล็อกด้วยไว้ล็อกไม่ให้ประตูมันแบบตีนะเวลาเปิดประตูออกมานะครับมาดูด้านหลังกันบ้างนะครับด้านหลังก็มีของเกี่ยวเหมือนกันนี่แข็งแรงมากนะครับกันชนหลังไม่ต้องมีนะครับถ้าใครอยากมีก็ติดเพิ่มเอาเองได้นะครับเดี๋ยวดูภายในกันนิดนึงนะข้างในตัวนี้เวลาเปิดมันต้องเปิดจากฝั่งซ้ายนี้ก่อน นะครับนี่หมุนแล้วก็ดึงตัวนี้ขึ้น เนี่ยเห็นปะปุ๊บมันจะเปิดออกมาโหดูภายในก่อน นะอลังการงานสร้างนะครับมาให้แบบนี้เลยนะตีตู้อัดมาให้เรียบร้อยนะครับ เนี่ยเก็บงานอย่างดีเนี้ยบเลยนะเราสั่งร้านแบบดีโอเคเลยอ่ะเนี่ยมีไฟด้วยนะตัวนี้เวลาเปิดไฟหรี่มีไฟโชว์ตัวนี้ให้ดูได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับตัวนี้ก็ยังเปิดได้อยู่นะเนี่ยเปิดออกมาได้ นะ ขึ้นไปวางของได้สบายโหแล้วปิดก็ไม่ยากเลยนะครับ เนี่ย liner ของแท้อยู่ให้เรียบร้อยครบ เวลาปิดก็ปิดฝั่งนี้ก่อนเหมือนเดิม แล้วก็ล็อกตัวเกี่ยวข้างบนเนี่ยให้มันเข้าที่ แค่นี้เลยนะครับมีที่ล็อกอยู่แล้วเนาะ ปึ๊บ ข้างนี้ปิดเห็นไหม เนี่ยแล้วก็เกี่ยวเข้าไป แค่นี้เองก็สามารถล็อกได้อย่างแน่นหนาสบายๆกันแบบนี้เลยนะครับมีสีด้วยนะ เป็นสีเขาเรียกสีไฮไลท์อ่ะเวลาขับกลางคืนตัวนี้มันจะสะท้อนแสงทำให้คนที่ขับตามหลังมาก็เห็นรถคันนี้ชัดมากขึ้นด้วยนะครับเดี๋ยวพาไปดูภายในกันดีกว่าครับ
ภายในนะคะ ห้องโดยสารเนาะตัวเบาะก็จะเป็นเบาะหนังไวนิลนะคะ แต่ว่านุ่มสบายนะสัมผัสโอ้ดูแลรักษาง่ายด้วยนะคะ เป็นให้ทั้งสองเบาะเลยนะคะ ส่วนภายในอย่างที่บอกว่าตัวนี้จะเป็นเครื่อง 2,500 นะคะ ตัวนี้จะ 128 แรงม้าเนาะเกียร์เป็นเกียร์ธรรมดา 5 สปีดนะคะ ดูแลรักษาง่ายด้วย มีเครื่องเสียงให้พร้อมนะคะ ก็วิทยุนะคะ USB ได้เนาะ ตัวแอร์ก็จะเป็นแอร์แบบปรับแบบ manual ปกติเลย ในตัวภายในรถเนี่ยค่ะ เราจะมีผ้ายางแท้ของ Mitsubishi ให้ด้วยนะคะ
เป็นไงครับรถพร้อมใช้งานโหตามต้องการเลยนะครับตามสั่งจัดให้อยู่แล้วนะครับ
อย่างที่บอกว่าพร้อมที่จะไปสร้างรายได้ให้กับลูกค้าเลยทันทีนะคะเราก็มีบริการส่งตรงถึงหน้าบ้านด้วย
โอ้โหนะครับก็เตรียมให้เรียบร้อยเลยแล้วก็มีพวกดอกไม้พวงมาลัยเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับนี่
ใช่ค่ะเราก็จะจัดเตรียมให้ลูกค้าเพื่อความสะดวกให้ลูกค้าเนาะถ้าสนใจรถดีๆโปรดีๆแบบนี้นะก็อย่าลืมค่ะที่นี่ที่เดียวเลยโจมิตซู IMP กับพี่ก๊อฟมิตซู SuperPro นะคะ
งั้นเดี๋ยวเรารถคันนี้นะครับไปส่งลูกค้ากันนะครับ
ไปกันเลยค่ะ